ยิงเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าสีส้มนะ ดูนะฮะสีเหลืองระวังมือเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใคร สีฟ้าโดนเอาละสีฟ้ามาแล้ว สีฟ้าไปเรื่อยๆแล้วก็เอาใจคุณครู พร้อมนะ วันนี้เลิกเกินหน่อยไม่เป็นไรนะผู้ปกครองครับ ยิงโอ้ย ล้มแต่อย่าเข้าฮะ
นี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดกีฬาภายในโรงเรียนวัดพงช้างเผือก ระดับประถมวัย ประจำปีการศึกษา 2563 ณ บัดนี้
ข้าพเจ้า เป็นนักกีฬาสมัครเล่น ข้าพเจ้า จะเล่นกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬา อย่างแท้จริง สีส้มมาดูกันพื้นที่แค่กรอบสีเขียวนะครับพื้นที่แค่กรอบสีเขียวเห็นนะฮะ แค่กรอบสีเขียวนะครับไปแล้วครับเอาเฮ้ย ยังอยู่ฮะยังอยู่สีส้มยังไงสีส้มไปแล้วสีส้มไปแล้วเฮ้ย แล้วไปฮะรับไปได้ครับไม่มีอะไรครับ เอา เฮ้ยแกไม่ใช่ผู้รักษาประตูแกจะหยิบบอลทำไม เอาแต่หรือขว้างก็ได้ ได้หมดเอา ขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ ครูบอกที่ถ่ายรูปก่อน ไปแล้วครับสีเหลืองไปสีเหลืองวัดกับหลังสีส้มไม่ยอมส้มไม่ยอมส้มไม่ยอมจะยิงเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าสีส้มนะ ดูนะฮะสีเหลืองระวังมือเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใครถ่าย ยิง ไม่เข้าแล้วโอ้ยเอาเลยฮะผมบอกแล้วถอยหลังได้ ยิง ไม่เข้าเลยฮะโอ้โห ยิง เอาแล้วเอาแล้วถอยแล้วเฮ้ย เฮ้ย สีส้มโอ้ยโดนเสาออกฮะ ยิงเอาแล้วเอาเลยล่ะสีเหลืองยิงเข้า โอ้ยส้มบอกก็ไม่ยอมนะ พร้อมนะ วันนี้เลิกเกินหน่อยไม่เป็นไรนะผู้กองครับ ยิงเอาโอ้ย ไม่เอาละฮะหนึ่งเฮ้ยโดนโดนสีเขียวตกลง ถูโดนนี่ตกลงนี่ นี่ เอ้ยนิ่มๆนะคุณบอกนิ่มๆเลยเอ้ยไม่ถึงนะคุณดูตัวแกสูงนะเออไม่ถึงนะ ไม่ถึงแกไม่ถึงนะยื่นมือเดียวก็ได้นะคุณเอ้ยไม่ถึงนะแกสูงก็ต้มไม่ไหวนะเออ เอาละ ผมก็เป็นเสียวครับ กลัวแกเตะไม่โดนแล้วเข้าครับ แล้วแกก็ไม่เตะครับ แล้วแกก็ไม่ยอมเตะครับ <laughs> คุณโดนชอบใจ ว่าแล้ว ทำไมไม่ใช่มือฟาดก็ไม่รู้ ถูกปั้นใช้มือฟาดผมเสียว ทำไมมันไม่ใช้มือฟาด ทำไมมันก็มีมือมันไม่เอามือฟาดก่อน เดี๋ยว มันมีจังหวะเตะด้วยเตะ
ก็บัดนี้นะคะการแข่งขันกีฬาก็ได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ดิฉันนะคะก็ขอ ปิดการแข่งขันกีฬาสีระดับปฐมวัยนะคะประจำปีการศึกษา 2563 นะคะแล้วก็ขอขอบคุณคณะผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือด้วยนะคะขอบคุณค่ะ